กทำาห้เจอทุอย่าเลยนะแต่ยังเห็นคุญคาอะไรอีกเลยอ้อเส็จเสร็จไวแล้วสี่เอ้ยเมื่อเมื่อนี่หัวกัดหัวกอดหัวกันไม่ออกเลย

<laughs> mưa bò <ở> đó ăn <laughs> rồi thì nó vào đâu, <laughs> <Bòi làm. cười> <laughs>